สุโขทัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอัปเดตกันครับ ด้านของนายแพทย์ปองพลวรปานินะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุโขทัยครับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรายใหม่อีกจำนวน ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ยี่สิบหก คนก็ทำให้ตอนนี้ก็มียอดสะสมนะครับเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงตัวเลขอัปเดตของสุโขทัยตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับก็และตอนนี้เนี่ยก็มีการรอผลกันอีกกันเป็นจำนวนมากซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยเขามีการแบ่งกลุ่มครับที่ติดเชื้อมาจากงานเลี้ยงที่คาเฟ่เดอะทรีจำนวน สิบห้า รายแต่ตอนนี้ก็มีการอัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการแพร่กระจายไปสู่ครอบครัวแล้วก็กลุ่มใกล้ชิดอีกเฉพาะกลุ่มงานเลี้ยงที่คาเฟ่เดอะทรีตอนนี้ก็น่าจะตัวเลขก็ค่อยๆยังไม่แน่นอนยังไม่แน่ชัดอ่ะ
ยังยังบวกลบกันอยู่ครับ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทำให้ขณะนี้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็มีผู้ที่ติดเชื้อเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่สุโขทัยนั่นเอง
ใช่ครับซึ่งคาดการณ์นะฮะหลังจากที่ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ไว้ว่าเนี่ยสรุปตัวเลขในวันนี้เองเนี่ยก็บวกเข้าไปเป็นเจ็ดสิบเจ็ดรายด้วยกันนะครับส่วนคนที่ส่งตัวผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาการดีขึ้นเนี่ยเข้าไปรับรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสนามนะครับก็ตั้งอยู่ที่อาคารชวนชมนะฮะมีความพร้อมสามารถรับผู้ป่วยได้ถึงแปดสิบเตียงนี่คือความเคลื่อนไหวของที่จังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวก่อนจบเบรกนี้เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขของเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างกันครับพร้อมกับหลังจากนี้จะมีตัวเลขของโรงพยาบาลสนาม
ครับ
ที่รองรับผู้ป่วยนะครับว่าใช้งานไปเท่าไหร่ยังคงเหลือเท่าไหร่อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน